ใกล้เธอในหัวใจไม่ว่างเปล่าเธอคือดวงดาวเปลี่ยนฟ้าให้สดใส เมื่อได้พบเธอคนนี้ หากจะรู้สิ่งใดที่ขาดหายคือคำว่ารักคำเดียวที่ใจ ต้องการหนึ่งเดียวและทุกอย่าง แค่ได้รักเธอนั้นคือที่สุดชีวิตมีเธอความเหงาก็หายไปไม่มีที่ว่างให้ใคร ชีวิตทั้งหมดขอใช้กับเธอ
ภูมิใจ
เพราะเราเขมวไว้
เข้ามาไว้ ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเป็นได้มาเล่นดนตรีกับ รุ่นน้องนิดหน่อย
น้องนิดหน่อย
รุ่นน้องนิดหน่อยสองคนเนี่ยโอ้ happy มากครับ
ครับผมส่วนผมก็ดีใจครับผมที่ได้มาเล่นกับพี่โจพี่ก้องหรือพี่บอยด้วยครับแล้วก็ได้เจอโป๊ปด้วยครับคราวนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนครับ
พี่พี่ก้องคะเจอน้องๆต้องต้องยอมน้อง
โจโจ
เอาพี่โจ ต้องมียอมน้องไหมคะต้องแบบว่ากลัวน้องๆเท่กว่าหลอกกว่า
เรียกผิด ตอนนี้ต้องยอมยอมให้น้องเป้เขาสอนท่าเต้น
เอ้
น้องบอยสอน
ย
พี่เปิ้ลเขาอยากให้เต้นมากเลย ผมบอกว่าอ่ะถ้าถ้าน้องเป้สอนท่าเต้นมาเราก็เต้นได้เพราะเราชอบท่าเขาในวงเขาเวลาเขาเต้นนะน่ารักดีอ่ะเออ มีครับก็ก็คงมีการแจมกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออก
มีโชว์ลืมเนื้อ
มีโชว์ลืมเนื้อ
ชวนโอ้ เซอร์ไพรส์เลยนะเซอร์ไพรส์นะช็อกเลยนะ
เซอร์ไพรส์มาก
เป็นบ่อย
เป็นบ่อยเป็นบ่อย
จะมีแบบว่าเรียกว่า featuring กันแบบว่าบนเวทีแบบว่าเพลงมาร้องด้วยกันพร้อมกันอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
โอ้ เราจะทำมากกว่า featuring อีกครับเราจะ overlap กันเลยครับ
จริงๆเราจริงๆก็กำลังติดต่อขอยืมเพลงของสองท่านมาร้องอยู่นะฮะไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่า
อนุญาตไหมคะ
แล้วเดี๋ยวเขาให้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากัน
ได้ ได้ครับ ครับมีอะไรก็เดี๋ยวคุยกับกูได้
ผมชอบเพลงจะไปให้พ้นถ้าจะเพื่อจะทนอ่าเพลง
เอารักด้วยน้ำตา รักด้วยน้ำตา
มากครับ เอามาหากินอยู่พักหนึ่งครับ
ผม ผมชอบของน้องเป้นี่ก็เพลงแบบอยากมีบ้านนอกเป็นของตัวเอง
อยากมีไว้นอกของตัวเอง
โอ้โห เฮ้ยไม่รู้จักกันดิโอ้
รู้จักเอาดิ นี่นี่นี่แฟน
เพราะเพราะ
แฟนแฟน
พี่นี่แฟนตัวจริงนะ
ขอบคุณมากครับผมเพราะมากครับเพราะมากเพลงนั้น
นอกจากเพลงจะมีโชว์
อะไรนะฮะ
จะมีโชว์ไหมคะพี่เพลงร้องเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือ เป็นอะไรก็ได้ที่ต้องมาดูอ่ะคือต้องมาดูอย่างเดียวเลยแล้วจะ happy มากเลยครับ สาวๆเหรอฮะ ก็ตอนนี้กำลัง
ผมต้องหาจากคนดูครับผม
ครับ
คาดว่าอย่างนั้นฮะ
ติดต่อเพราะว่าคอนเซ็ปต์เป็นพวกมาโชว์หุ่นกันใช่ไหม
สาวหุ่นดีสาวหุ่นดี
slim ใช่ไหม รับรองว่าต้องมีมีเอวมีนมมีตูดให้ดู
มีโชว์ซิกแพคด้วยป่ะ
ครับครับ ซิกแพคคงไม่ไหว
ต้องให้ต้องให้นายแบบมาโชว์เหรอครับผมผมไม่มี
เป้แล้วคะเตรียมความพร้อมแค่ไหนจ๊ะคอนเสิร์ตนี้เพราะว่า
ก็นี่ครับเดี๋ยวคงต้องซ้อมอย่างเต็มที่ครับผมกับพี่โจพี่ก้องแล้วก็จะได้เล่นโปรเจกต์ใหม่ของตัวเองด้วยครับผม
เออเออโปรเจกต์ใหม่ที่บอกเป็นอัลบั้มเดี่ยว
เป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สองครับแต่ว่าจะมีแบบว่ามีจังหวะมากขึ้นครับผมไม่ใช่โฟล์กแบบตีคอร์ดอย่างเดียวแล้วครับ
อ๋อ
มีเครื่องดนตรีชิ้นอื่นด้วยป่ะ
มีเครื่องดนตรีชิ้นอื่นครับผมมี
เชิญเชิญผมไปโซโล่ไหมครับ
โอ้โหพี่
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวนี่สบายแล้วแหละ เฮ้ยเอาก็ดีนะพี่นะ
เอาจริงเลย
อ่าก็ดีนะ
แล้วขอไปมีเมืองหลวงเป็นของตัวเอง
อ๋อ ขอบคุณมาก
แล้วสองคนฝากจ้ะค่ะฝากดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ดีกว่าค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ
ได้ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีครับ
วันนี้ก็ ไปที่ไหนนะจองบัตรที่ไหน
จองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
จองได้เลยป่ะครับ
จองได้เลยครับผมถ้าเกิดว่ามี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 กล่องของ Nestle Fitness นะครับผมก็สามารถลดราคาได้ห้าร้อยบาท
ครับอยากให้มาครับทุกคนอยากให้มาสนุกกับพวกเราครับผมก็รับรองว่าทุกคนจะมีหุ่นที่ดีมี shape ที่ดีกลับบ้านไปแน่นอน
วันนี้ target ไม่ใช่สาวๆมาดูถ้าหนุ่มๆมาดูได้ป่ะคะพี่
ได้ครับได้
ได้ครับไม่จำกัดไม่จำกัดเพศนะฮะไม่จำกัด
นี่พี่ก้องไม่อยู่นะไปตรวจเลือดอยู่ เช็คคอเลสเตอรอล
ดูเกินหรือเปล่า
จะได้ ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ช่วงเวลาที่ฉันไม่มีเธอ เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธอ อีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ
ฝากมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับคอนเสิร์ต Fit in Shape Concert วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาที่ Thunderdome เมืองทองธานีครับผม